แล้วเขาบอกว่า เวลาฝนตกอะไรฟ้าร้องอย่างเงี้ยใช่ปะเขาบอกว่าต้องให้คนที่ซิงเท่านั้นปะ <laughs> ทำยังไงรีวิวยังไงให้มันน่ากินน่าทึ่งจิ้มอะไรไม่รู้เราจะมาจิ้มนะคะก็กัดเข้าไปกัดแบบโอ้โหมันเราไม่เคยกินมาก่อนอะไรเงี้ย มันคือแตงกวา แตงกวา แตงกวา สวัสดีค่ะวันนี้ <laughs> หน้าเฟรมมองมา มึงเปิดคลิปอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะคะ เอาเปิดไมค์ดีๆดีกว่าสวัสดีค่ะก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนี้ปะนะคะวันนี้เรา ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้คือเราอยู่ในห้องตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 3 นาทีซึ่งเรากลับมาตั้งแต่1 ทุ่มจากที่ทำงานแล้วเราก็มานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้แล้วคือสภาพคือไม่ได้รอไม่ได้เลยนี่นะคะน้องเฟรมนะคะจิจิจิเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้ แล้วก็ <laughs> คือแบบน้องเขาน่ารักนะคะทุกคนคืออีกอย่างคือเขาโสดโสดปะไม่โสดไม่โสดเดี๋ยวเกิดปัญหาครอบครัวเราไม่ได้ โอเคเรากลับมาจากที่ทำงานแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ปะแล้วเมื่อกี้เกิดเหตุอะไรขึ้นรู้ไหม เฟรมกินข้าวเสร็จแล้วเฟรมก็ท้องร้อง ท้องกร ก็เลยทำการสั่งของมากินต่อนะคะนั่นก็คือได้แก่ KFC ไก่อีกแล้วนะคะทุกคนเหมือนเราทำงานกินไก่อยู่ตลอดแต่ก็แบบสั่งไก่มากินต่ออะไรประมาณนี้แล้วก็มีของมาอีกสภาพตอนนี้ก็คือ โอ้โหธัมโมสังโฆประระเขาหนีกล้องหนีไม่ได้หรอกค่ะกล้องเต็มนะ ก็นี่ค่ะ นี่คือจะเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรไงก็เลยแบบมีอะไรก็ถ่ายไปคือแบบไม่ได้ลงคลิปมาแบบ นานมากคือแบบตอนนั้นคือแบบตอนที่ทำแรกๆใช่ไหมเห่อทำมากคือแบบอาทิตย์ละตอนนั้นนะเคยคิดว่าอาทิตย์ละต้องลง3คลิปอะไรอ่ะแล้วกูไปเอาสมองไหนไปคิดเอ๊ะ3คลิปว่า แล้วก็ตัดไม่เป็นด้วยไง มันคืออะไรอ่ะ มันคือไส้อั่วลูกชิ้นแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะ นี่นะคะทุกคนก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เรียกไม่เป็นอ่ะกินเป็นอย่างเดียวนะคะทุกคน ก็มีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มน่าจะเด็ดมากเลยดูจะพีสิ ก็นะคะตอนนี้ก็มีคนอาบน้ำไปแล้ว1คน2คนก็ยังซกมกเหมือนเดิม ก็รอกินก่อนตอนนี้ก็นั่งก่อนสั่งไปนานแล้วนะหิวแล้วนะ ทุกคนคือแบบ ขยะอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนขยะอยู่ด้านหลัง ไม่เป็นไรเราเป็นคนซกมกไง ก็มันจะที่ทำไงยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยซกมกเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครรู้เรารู้เอง โอเคเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง ไก่ที่เราสั่งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะดูเด็กเสิร์ฟไปเอามาเด็กเสิร์ฟว่าสั้นไหม
อุ้ยเหมือนผีเลยอ่ะ
นี่ค่ะน้องหมวย ซึ่งอาบน้ำเสร็จแล้วข้างบนเป็นเสื้อธรรมดาข้างล่างเป็นเสื้อนอน
เหี้ย
แล้วก็ถือไก่ไว้เหมือนแบบ อะไรประมาณนี้นะคะก็เรามากินกันเลยเรามานั่งกินกันตอน 2 ทุ่มเรามานั่งกินกันเพราะว่าน้องเฟรมหิวข้าวมากๆใช่ไหม
ออยหมุนพัดลม
ไอออนหมุนพัดลมโอเคพัดลมอันเดียว หมุน อุ๊ย
อุ้ย
อ้าวก็บอกให้นี่ไม่ใช่เหรอ โอเคทุก
ออยมึงก็เปิดเบอร์อ่อนๆอีก
โอ้ยเบอร์อ่อนๆว่ะทุกคนโอเคโอเค เบอร์ 2นะ โอเคโอเค อ่ะเขาก็เสริมสวยก่อนกินเมยหันไปข้างหลังดิ เจออะไร
เจอขยะ
ตะกี้กูก็เจอ มาเรามานั่งกินกันเถอะ อ่ะเรามาแกะกันก่อน ตอนเดือนไหนก็ไม่รู้
แทนแทนแทน
แทนเราเกือบแบบเราสั่งKFC กินตลอดเลยตอนนั้นอ่ะน้องเฟรนอย่าเพิ่งนะ <laughs> น้องเฟรนไม่รอพี่เลยอ่ะ
หิวอ่ะ
อ่ะเทก่อน ก็นี่นะคะเราก็ทำการราดไปเลยโอเคค่ะ
เฮ้ยฉัน
นี่ค่ะกินไปแล้วไม่รอใครอร่อยไหมคะ อร่อยเนี่ยเหมือนน้ำมนต์น่ะ ชื่อชมนใช่ปะ
เฮ้ยเป็น
อย่างเงี้ยน้ำมนต์ก็จะทำแบบเนี้ย ถ้าทำแบบเนี้ย นี่ค่ะแกะ เนี่ยโอ้น้ำจิ้มใช่ปะ ใช่ แล้วก็อยู่กันอยู่3คนที่ห้องเล็กๆ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
จริงเราจะบอกพี่จะใส่รวมตัวนี้นะ
น้ำจิ้มนี่ ยังมีซอสอะไรบ้างเพื่อน ในรีวิวไก่หน่อยให้น่ากินเนี่ยรีวิวไก่ให้มันน่ากินหน่อย รีวิวไก่ให้น่ากินหน่อยค่ะ
พี่ก็รู้อยู่ว่าหนูเป็นคนไม่พูดนะ
อ๋อน้องเขาเป็นคนไม่พูดคนที่อีกคนที่พูดอะอยู่นี่โอเค อ่ะอันนี้ก็คือเป็น อะไรไม่รู้แต่กินไปแล้ว อันนี้ล่ะอะไรไม่รู้แต่กินไปแล้ว อันนี้ล่ะ อะไรไม่รู้แต่ก็ยังไม่กิน <laughs> โอเคเขาทำนะ <laughs> เรามาจิ้มเรามากินนี่กัน ใส่ซอสไปแล้วนะคะ อือหือ เผ็ด มากๆเลย นี่ ตอนนี้ก็เต็มปากเต็มคำ
พรุ่งนี้กินอะไรวะ
คลิป โอ้โห ตอนนี้ <laughs> สั่ง KFC มากินใช่ไหมแล้วถามว่าพรุ่งนี้กินอะไรวะ คนรวยอ่ะเนาะ คนรวยอ่ะเนาะ ตอนนี้กินได้ไม่กี่คำคือบอกคลิปนี้คือไม่มีอะไรนะเราแค่มาถ่าย <laughs> เรา กิน KFC เท่านั้นก็ อยู่กันอีก งั้นเราขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะคะก็จะถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนมาให้เนาะว่าเรากินไก่ KFC กันค่ะซึ่งไม่มีอะไรเลยในคลิปนี้แค่พูดไปเลยมั่วซั่วเท่านั้นแหละ กินไก่แล้วก็เป็นบ้า
พี่ฟู้ดแพนด้านะ
อ๋อคลิปมันจะดูแบบเงียบเกินไปใช่ไหมเราจะมารีวิวแบบทำยังไงรีวิวยังไงให้มันน่ากินน่าทึ่ง แค่ดูในกล้องก็รู้แล้วว่าไม่มีคิ้ว <laughs> ใครไม่มีคิ้วเอาลืมไปนี่ก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่อนุบาลเพิ่งรู้เมื่อเดือนที่แล้วว่าเหมยก็ไม่มีคิ้ว20 ปีเพิ่งรู้ว่าเหมยก็ไม่มีคิ้ว หันมาหน่อย <laughs> อย่าเพิ่งกินกัน ไหนดูคิ้วหน่อย <laughs> คนนี้มีนะคะคนนี้มีดู
คนนี้เขียนคิ้วค่ะ
อ๋อคนนี้เขียนคิ้ว <laughs> ถ้าคนนี้เขียนไม่เขียนก็ไม่มีถ้าเรายิ่งดูไกลๆเห็นแต่ร่องอ่ะ โอเคเราจะมารีวิวไก่นะคะเราจะมารีวิวไก่ยังไงให้น่ากินน่าทึ่งน่าดู อย่างแรกค่ะ พูดไปก่อนอย่าเพิ่งกิน ให้เขากินไปก่อน <laughs> โอเค กินอะไรอ่ะ อันนี้คือ ตีนไก่ไม่ใช่ อันนี้คือ <laughs> น่องไก่อันเบลเลอร์ <laughs> อันน่ากินมากๆถ้าใครหิว <laughs> ทุกคนแล้วออนพูดแล้วสองคนที่แบบนั่งขามา คนพูดก็พูดไม่ได้ไงใช่ปะ วันนี้ก็ไม่ได้กินวันนี้ก็ไม่ได้พูดวันนี้ก็ กินต่อ
เอากรรไกรมา เอา
เอากรรไกรมาว่าสั้น รู้ไหมกรรไกรนี่ตัดอะไรบ้าง
เออ
อยู่ไหนไม่รู้ โอ้ชีวิต <laughs> ไอ้มือจะฆ่าคนนะ
มา
เฮ้ย ก็ฉีกสิมีเลยฉีกไม่เห็นไง
ไม่ได้มันลื่น
นี่นะคะเรายังไม่จบเลยนะคะกับรีวิวยังไงให้น่ากินวันนี้เราก็จะมารีวิวน่องไก่นะคะที่น่ากินมากๆ กันไก่จิ๋วไหนๆใกล้ๆนะ โอ้ my god
ขาดไหมนะ
ไม่ค่ะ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 
นี่นะคะนี่คือน้ำจิ้มอะไรไม่รู้เราจะมาจิ้มนะคะก็กัดเข้าไปกัดแบบโอ้โหมันเราไม่เคยกินมาก่อนอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเห็นโฆษณาเขาน่ากินมาก มันกินก็ไก่อะ เป็นบีบให้หน่อย บีบให้หน่อย
อ๋อ ได้ยินว่าปิดให้หน่อยเออ
นี่มาปิดให้หน่อย
บีบซอส ยิ่งใส่ซอสเข้าไปมันจะเพิ่มอรรถรสในการกินนะคะทุกคนมันอร่อยอร่อยมาก บอกเลยนะคะว่า มีงานรีวิวอย่าจ้างไอ Ornny เลย ลูกค้าหายหมด ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกันปะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเมื่อกี้กินแล้ว นี่ค่ะใครกินไปไม่รู้แต่เราก็จะมากินต่อเพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยอะ นักเก็ต ไม่มือแล้วเหมือนกันนะแล้วคือแบบกล้องดำมากคือแบบ มันดำเวอร์อะ ก็มากินนี่ต่อ มันคือแตงกวา แตงกวา แตงกวา <laughs> โอเค ไม่หมูแล้วขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะทุกคนทุกคนสุดลับสุดเด็ดมันก็ไม่ลับหรอกทุกคน เราจะเอาไก่ของเราไปจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราใส่กับอะไรไม่รู้ เราทำหน้าอร่อยหน่อย
เน้นไป
ทำหน้าอร่อยหน่อย
ทำไม่เป็นหน้าอร่อยอ่ะ
ทำหน้ารักหน่อย
ไม่เป็นทำน่ารักไงไม่รู้
ทำหน้าอร่อยหน่อย มันก็คือ ทุกคนจำคลิปอะไรนะกินชาบูได้ปะมันอย่างนี้เลย <laughs> กินอย่างเดียวกินอะไรก่อนอ่ะเฟรมทำหน้าอร่อยหน่อย ต้องมีไก่ด้วยต้องมีไก่ด้วย
อร่อยนะ
หน้าอร่อยนะ อ๋อ ยัมมี่สกวย ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย สดะสดะ <laughs> ภาษาอิสลาม ภาษาบ้านออน ยกคือยกคือ ภาษาไอเหมย
ลำแต่แต่
<laughs> ภาษาเมย <laughs> ภาษาเมย อะไรวะมึง
好吃
เฮาซื่อไม่ใช่อีกอันหนึ่งอะ
ก็ลำแต่แต่อย่างไร ภาษาไหน
ภาษาแม่มึงอะ
พูดไม่เป็นกูบอกกูฟังรู้เรื่องแต่กูพูดไม่เป็น
<laughs> ดาเว อ๋อนั่นมันสวน โอเคเราไปขอตัวกิน
ตลกอ่ะแม่ แม่เป็นชนเผ่าอย่างนี้ กูจะพูดภาษาชนเผ่าแม่ตัวเองไม่เป็น
โอเคเราไปกินก่อนค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะคะคุยอะไรของเราไปนะคะคลิปนี้ก็พูดจริงๆมันคือไม่มีอะไรสักอย่างเลยคือแบบแค่อยากจะถ่าย เพราะว่าไม่มีคลิปลงแล้วอะไรประมาณนี้ก็อย่างสุดท้ายนี้นะคะเมย
ตามเรียกเท้าอยู่
อย่างสุดท้ายนี้ก็อย่า
อย่าติดตามนะคะ
<laughs> โอ้อย่างสุดท้ายนี้ก็อย่า
อย่าติดตามนะคะ
พูดให้ครบมันมี3 คำ อย่างสุดท้ายนี้ก็อย่า
กดไลค์ แชร์
กด
อย่านะคะคำว่าอย่านะคะ
อย่างสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด
กด ไลค์ แชร์ กดตะไคร้
ปักตะไคร้อย่างสุดท้ายนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ มาคอมเมนต์ได้นะคะว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะบางนี่นะคะเรากินเสร็จไปที่เรียบร้อยตอนนี้คือน้องเฟรมจะไปอาบน้ำเราจะแพงเข้าไป คือสายตาเราแพงไปคนเดียวค่ะเราเห็นได้คนเดียวเนาะ ก็ตอน
เฮ้ยเฟรมจะแบบนั้นหรอขอไปเก็บผ้าก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบายเรามาตับตะไคร้กัน
ตัดตะไคร้กัน
เรามาซับตะไคร้ หลังเขาบอกว่า
เดี๋ยวเขาไปเก็บ
เวลาฝนตกอะไรฟ้าร้องอย่างเงี้ยใช่ปะเขาบอกว่าต้องให้คนที่ซิงเท่านั้นปะ <laughs> ที่ปักตะไคร้แล้ว
เขาเรียกว่าพรหมจรรย์ควาย
ใช่ ที่ไม่เสียพรหมจรรย์
<laughs> คนที่ยังไม่เสียพรหมจรรย์อ่ะเขาแบบปักตะไคร้แล้วไอ้ที่ฟ้ามืดฟ้าร้องพายุอะไรอ่ะมันจะหาย เรามาปักกัน โอเคบ๊ายบายแล้วก็จะนอนแล้วทั้งๆที่เรายังไม่ได้อาบน้ำแล้วเราก็มาปิดคลิปรอบที่1 ล้านนะคะ โอเคเราก็อาจจะมีคลิปเรื่อยๆที่แบบอาจจะไม่เหมือนคลิปเลยอ่ะเมยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย